แล้วเขาว่าไงอ่ะ ดูเป็นไงบ้าง เธอมีผมบลอนตาสีขาว ไม่ใช่ ตาสีฟ้า ผมบลอนตาสีขาว เดี๋ยวไม่ใช่ ผมบลอนตาสีเหลือง เออ ไม่ใช่ ผมบลอนตาสีฟ้า สักชื่อนึง ประมาณ19 ปี ผมบลอน ตาสีฟ้า เอ้า ก็ตรงหน้าเองไม่ใช่เหรอ เขาชื่อว่าเอมิลี่คิดว่านะ ก็สำหรับผมอยู่กับผมภาคภูมิอีกแล้วนะ โอเค วันนี้เราก็อยู่ที่ Holo Dungeon กัน วันนี้ก็เป็นเกม fan-made นะ เดี๋ยวผมไปหามาจาก YouTube และหลายๆช่องทางนะ โอเค ก็จริงๆคือเกมเนี้ย มันเอาง่ายคือผมเพิ่งเล่น ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรมาก ไม่รู้ว่า Interact เนี่ยกดไปเพิ่งแบบ ก็ลองเล่นแบบเล่นไปได้ไม่นานนี่เอง โอเค อันนี้ก็เป็นเกม fan-made เนาะ ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง description ไว้ใต้คลิปนะ ถ้าคุณสนใจที่จะเล่นนะ เกมเนี้ย โอเค กด walk คือ WASD หรือจะให้ลูกศรก็ได้ โอเค กด Z หรือไอ้จุดๆเนี่ย เพื่อ interact เหรอ ใช่ โอเค วูฟเฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ เอ้ย ค่อยว่ากันแล้วกัน เช็คของก่อนเนาะ โอเค เอาละ เจอโปสเตอร์เจ๋งๆ ไซส์มันเล็กมากปะ small man เห่าสองรอบ อ่ะ รอบที่3 มีของเล่นหมากับถุงเท้าในนี้ โอเค สวัสดี With the Fox ว่าแต่ With the Fox นี่ใครวะ นี่น่าจะเป็นประตูใช่ไหม ไม่เจออะไรในนี้นะ คิดว่า อ่านไม่ได้ อ่านไม่ออก อ่ะ ไปอ่าน เดี๋ยวค่อยอ่านข้างบนเดี๋ยว ดูทุกอันเลยแล้วกันนะ ยังว่างเปล่า โอเค อะไร ก็ยังว่างเปล่า เอ้า แต่ของมันอยู่ด้านบนนะ จะให้อินได้ยังไงอะ X เหรอ ไม่ใช่ มันก็ยังไม่มีอะไร ดูนาฬิกา นาฬิกา Is ฮะ time for wolf ฮะ เวลาหมาเห่า อ้าว It's spring นั่น It's spring โอเค รู้สึกไม่อยากออกไปข้างนอกนะ อ้าวยังไงถึงมาตกแล้ว ยังไม่รู้สึกอยากออกไปข้างนอก เห่าสามรอบแล้วโอเคสมุดแปลกๆที่เห็นแถวแถวข้างบนมั้งโอเค รู้สึกเหมือน คุณรู้สึกเหมือนมันอยากที่จะบอกเรื่องราวอะไรคุณ อ่านไหม ไปตามปกติแล้วนะเราต้องไม่อ่านไว้แกรก เราเล่นอ่านก็ได้ <laughs> อ่านก็ได้ถ้าไม่อ่านเดินไม่งั้นเดินเรื่องไม่เดิน เรื่องราวมีอยู่ว่า จะชอบเสียง background นะเสียง background ดูเงียบๆดี อ้าว West Room ป่าทางใต้ป่าทางตะวันออกหรืออะไรสักที่นึง โอเคคุณเป็นนักสืบวัตสันนะแล้วก็นักสืบในเนี่ยโอเคแล้วก็เหมือนว่ามีเหมือนว่าอยู่ที่ ชิคาโก้ด้วยโอเคมีปืนพกกับ police band เนาะโอเคคุณเข้ามาในป่าโอเค สักที่หนึ่งที่คุณเชื่อว่าจะมีผู้ร้ายอยู่แล้วเองก็แบบกำลังหาเราโอเค กดชิป เฮ้ยยังไง criminal pistol อยู่ไหน ถ้าเราเข้าไป interact กับไก่จะเกิดอะไรขึ้น Pick the yummy ฮะ มันเปิดดู inventory ได้ปะ กดอะไรอ่ะ ไม่ได้บอกด้วยแฮะ เขาบอกว่ามันคือ yummy yummy spider แต่ว่าที่เห็นคือตรงหน้าเนี่ยเดี๋ยวดูผมอ่านผมตามไปดีช่างมันแล้วกันไอ้แก่ เป็นใครอ่ะโอ้สวัสดีท่านผมเป็นตำรวจโอ้โอเคเลย อยาก โอเคเนาะโอเค ฮะ ดูแค่เลยเพิ่มมา to that cancer อ๋อใช่แล้ว อ่ะไว้แล้วกดไปโอเค ใครจะเนื้อจ็อบ ไม่ บางทีเองน่าจะไม่เห็นแบบ ไม่ดี คืออะไรวะ ฉันไม่ใช่นัดจ็อบพี่แต่นัดจ็อบ นัดจ็อบอันนี้น่าสนใจนะเดี๋ยวขอไปแปลก่อนว่านัดจ็อบคืออะไร โอเคฉันเป็นนักสืบอ๋อเฮ้ยเองมีปืนนี่ บอกเองมาแล้วว่าเป็นตำรวจไอ้แก่นี่ โอเค โอเคมาถามโอเคเดี๋ยวมาถามคำถามกันดีกว่า เห็นใครสักคนที่วิ่งไปแบบว่าเหมือนวิ่งเข้าป่านี่มั้งอ๋อใช่ผู้หญิงใช่ไหมน่ารักด้วยแล้วก็ยังแบบยังวัยรุ่นด้วย ฮะ หมายความว่าไงอ่ะ ดูเป็นไงบ้าง เธอมีผมบลอนด์ตาสีขาวไม่ใช่ตาสีฟ้า ผมบลอนด์ตาสีขาว เดี๋ยวไม่ใช่ ผมบลอนตาสีเหลือง เออ ไม่ใช่ ผมบลอนตาสีฟ้า เออ สักชื่อนึง ประมาณ 19 ปี ผมบลอน ตาสีฟ้า เอ้า ก็ตรงหน้าเองไม่ใช่เหรอ เขาชื่อว่าเอมิลี่คิดว่านะ What the heck รีอะไรน่ะ ไม่รู้เว้ย คิดว่ามันคือวรีอันนี้สไปเดอร์ โอ้ยคงไม่ใช่ประมาณนั้นหรอกมั้ง โอเค เอาแล้วตึ๊ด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 โอเคมี HP 92เนาะ โอ้ยใจเย็นดิ โอเคเนาะเอาคำแบบ โอเค ลองโจมตีแมงมุมดูด้วยปุ่มนี้เหรอ เอ้ยไม่ดิมาเล่นตามคำสั่ง RPG ลูกศรเป็นการเลื่อนเนาะ เรามี บับบ้าคุกกิ้งอันนี้คือบับบ้าคุกกิ้งวะ แล้วก็สไปเดอร์ยัมมี่ที่เพิ่งเก็บมา move double tap Hit it ปิ้วปิ้วนี่ damage เท่าไหร่วะ damage 20 20 23เหรอ ไป double tap อีกรอบหนึ่ง เจ็บนิดหน่อย โอเค shoot the hand กัน and damage กายภาพเนาะ27จริงด้วยแฮะ ไม่เป็นไรเพื่อเจ็บ เจ็บนิดหน่อย เดี๋ยวก็ตาย ไว้กินดีกว่า ถ้าเรากินเราตาย แต่ไม่เป็นไรค่อยกินก็ได้ ไปฆ่าก่อน ว้าว ตายแล้ว คุณได้8 XP แล้ว แต่ว่าเราเหลือ16ไม่เป็นไรหรอก ได้ซะ ไอแปดขาหน้างูหรือเปล่า เวล โอเค pick up your pocket watch สักชื่อหนึ่งนาฬิกาอะไรไม่รู้ โอเคสถานที่เองได้ท่องเที่ยวเวลาเพื่อกลับไปในช่วงเวลา1 นาทีก่อน อ๋อ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ วดี เออโอ้ขอบใจมากเลยเอาไปที่นี่นะอีโง่ฉันกำลังสำรวจที่นี่อยู่ สุดยอดไปเลย แน่ใจเหรอ โอเค เวล เอาไงต่อพูดอะไรไปกันดี จะรอบสองไหม เฮ้ย ถ้ารอบสองรับอ๋อ มันเริ่มใหม่ เออยังดียังดียังดี โอเคมันได้เพสสบายเพื่อใช้เกมซับออเทิร์นเหรอ โอเคเนาะ ถ้าเอง แม็กจะได้ special attack ด้วยฮะ โอเค multi special attack can be มีโอกาสที่จะทั้งคู่เพื่อ collab attack อ๋อ ต้องไปหาเพื่อนมาก่อนเหรอ อ๋อเจ็บตา โอเคอะไรยิงเลย รีบ อ๋อ นี่เหรอ เฮ้ยแต่เพลงมัน เพลงอะไรวะ ฟังกัน ไม่ใช่ช่างมันเถอะโอเค อันนี้อะไรอะ Special Attack Fireball เดี๋ยว อ่ะโอเคเข้าใจแล้วโอเคเดี๋ยวโอเคตอนนี้อาร์เมเลเวล2แล้วเนาะแล้วก็ได้รู้การ สักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจจะดูแค่ว่าเลเวล2แล้ว อ้าว แล้ว fireball เองกว้างขนาดไหนเลยเนี่ยโอเค fireball ที่ยิงไปเนาะมันก็คล้ายๆคิดมันไปยิงใส่ภูเขาไฟเนาะแล้วก็เรียบร้อย อ้าวใครอ่ะ อ้าวนี่แย่ละ แม่มึงทำแบบนั้นล่ะ เพราะว่าฉันคือปีศาจ What the fuck <laughs> เดี๋ยวโอ้โทษทีสิโทษทีเนี่ย ฉันจะไม่ต้องทำอ่ะ เองคือปีศาจกันเหรอเปล่าเปล่าเปล่าแบบ โอเคนะโอเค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 ฉันคือคิล่านะ ฉันคือ เมอร์ดิวซ่ามันดิวซ่าสักชื่อหนึ่งโอเค โอเคดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าเธอจะพูดเธอรู้ความจริงนะโอเค เองเห็นว่าตาของเธอมีสักอย่างหนึ่งแล้วก็สัตว์อ๋อ hell no man โอเคโอเคจะคิดว่าสันนะฉันเป็นตำรวจแล้วก็กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับMy medical beginning นี่อะไรวะช่างมันแล้วกันโอเค มากันเปล่าอะไรนะ ทำไมฉันถึงต้องทำกันด้วย I can make you อะไรวะ ดอโยกัน ไม่ต้องห่วงฉันไม่ทำให้นายเจ็บหรอกแต่เมื่อกี้เองเพิ่งหยิบปืนมาไม่ใช่เหรอวะ โอเคแค่มีคำถามไม่กี่ข้อเอาว่ามา จะมีว่า about your lens คืออะไรวะโอเคนะ ฮะ เอมิลี่ yes เราต้องออกไปจากที่นี่เออรู้แล้ว อืม ใช่ใช่เธออะไรสักอย่างหนึ่งโอเค ทำไมอ่ะฉันกำลังมองหาผู้หญิงที่ชื่อว่ากุระอยู่นะโอเคฉันคิดว่าบางทีเธอน่าจะ บิวแกง แบบ แกงนี่แบบแก๊งแก๊งสเตอร์หรือเปล่าเออ เธอเหมือนอะไรอ่ะโอเค แล้วก็อธิบายเรื่องสรรพคุณอันของน้องหลามไปซึ่ง แล้วก็ อู้ โอเคเนาะมีผมโอเคเนาะมีผมสีเงิน แล้วก็สวมเสื้อหน้าโง่เอ้ยสวมเสื้อที่ดูเหมือนเป็นฉลามหน้าโง่ โอเค ใช่ใช่ใช่ อ๋อหลงทางเหรอ โอเค โอเค ขอบใจมาก โอเค ยังโอเค เออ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 ยังไงซะ power พลังของนาย พลังของนายก็ยังเป็นแบบพลังที่ OP อยู่นะ โจนี่ โอเค เขารวมไหม แน่นอน มั้งนะ โอเค มีที่ต้องไปนะ โอเค ไปแล้วเราก็ได้สมาชิกใหม่อย่างนี้เลย และป่าที่ผมหาไว้กด เราลองกด interact ทั้งหมดแล้วกันนะ เราแค่ศรัทธาว่าเราจะได้ของสักชิ้นหนึ่งในป่านี้ ยังมีฮิลแล้วก็ save progress by สักอะไร by ไอหมาเนี่ยเหรอ จะรูปหัวมันไหม yes โอเค game save วุบวุบแกบกับบับเบอร์บับบูบ้าบูบยาเดี๋ยวแบบสักชื่อหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งดิ น่ารักแฮะ โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยววันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ โอเคสำหรับ EP แรกของเรานะ แล้วก็จะมี EP ต่อไปแน่นอน เกมนี้น่าจะอยู่กันได้อีกนาน โอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนสำหรับเดี๋ยวพบกันใหม่ไว้โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ ไปละ เจอกัน